ไปสุ่มคูปองสีเหลืองครับ จากคลิปที่แล้วเราไปสุ่มคูปองสีแดงนะ ก็ได้ชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์มานิดนึง เดี๋ยวดูซิว่าคูปองสีเหลืองนี้จะให้ชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์กับเราไหม มาลุ้นเลย และ <laughs> เกลืออีกแล้ว แต่ก็ยังดีนะครับ ยังได้ชุดกับปืน ชุดทหารกับปืนนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราหาเองได้นะครับ โอเค โถนึกว่าจะได้ชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์เพิ่ม <laughs> ก็คงน่าจะต้องเล่นอีกสัก 3 ถึง 4 วันนะครับ แล้วเราก็จะมาลุ้นกันใหม่ว่าเราจะได้ชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ไหม โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า